สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ แต่ผมจะนำท่านมาพบกับเพลงที่ชื่อว่า แสงสูรย์ เพลงนี้เป็นเพลงที่คุณชลินนันทนาครร้องไว้เมื่อครั้งอดีตนะครับแต่ว่าหาฟังยากมากเพราะว่า มันเป็นเพลงเก่าและก็ไม่ค่อยจะมีคนเปิดให้ฟังนะครับ แต่ผมจะพาท่านไปพบกับ Harmonica ซึ่ง ผมพยายามจะนำเสนอท่านด้วย เสียงของมันนะฮะซึ่งถ้าผมมาร้องก็ คอผมก็ไม่ค่อยดีก็เลยมาเป่าให้ท่านฟังนะครับ เอาละครับมาฟังกันเลยครับแสงสูรย์ครับ ก็จบลงด้วยแสงสูรย์นะครับ โอกาสหน้าผมจะมารับใช้ท่านอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาก่อนครับจากราชันครับ